สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้มากินข้าวกับแกง มะระนะคะมะระ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปแกงมะระเนาะเพราะว่ารีบตอนเช้า ก็มีเคล็ดลับนะคะ แกงมะระยังไงไม่ให้ขมนะคะ มันก็จะหล่อมๆนิดๆอร่อยนะคะ ก็ จะหั่นมะระไว้เนาะ หั่นมะระค้างคืนไว้นะแช่น้ำเกลือค้างคืนไว้คืนนึงเนาะ ตอนเช้าแล้วเราก็เอามาคั้น คั้นบีบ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 น้ำออกหลายๆน้ำเนาะ สักสามน้ำก็ได้ บีบบีบล้าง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 ขมมันก็จะออกเนาะขมก็จะออกแล้วก็ จะมาแกงได้เลยเนาะแกงกับหมูแกงกับเนื้อ ใส่กะทิ หน่อยๆ แค่นี้ก็อร่อย ชอบกินนะคะแกงมะระ อันนี้ก็ผัดกะเพราค่ะเมนูผัดกะเพราอันนี้แกงมะระถ้วยเบ้อเร่อเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> แกงมะระถ้วยเบ้อเร่อเลยก็ กับผัดกะเพรานะคะ อย่างละหนึ่งถ้วย มาค่ะเพื่อนๆ ขาตั้งกล้องมันจะสูงหน่อยเนาะ ไม่ได้กินแกงมาหลายวันแล้ว อยากกิน ไม่ขมเลยค่ะ ไม่มีขมเลยค่ะ อร่อย ข้าวเช้าค่ะมื้อนี้ สามนาที ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอฝากช่องปลายฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ